มามากหนาหลายตาเลยเหมือนอีส่งไม่โตให้คุณแม่เฮาเลยกันแล้วกันนะคะ
สดสวดอีกแค่บาทในทีมงานแน่ขน่อย อีอีพออีแม่แฟนๆหมอลำสละครับ ในโอกาสต่อไปนี้นะครับเพื่อว่าบ่เป็นการเสียเวลาอยากจะให้ อีพออีแม่แฟนๆหมอลำของแม่ครูหอมหวนนะครับเออล้อมาโดนแสนโดนโอ้ยปันไหนเสได็มวนได้ซื่นนะว่าสันว่าณโอกาสต่อจากนี้ไปขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆนะครับแม่ครูหอมหวนเซินมวนสละครับ
ด้วยความจริงอยากเจอหน้า จังหยิบโทรศัพท์มา ด้วยอยากจะโอ้ยหา พี่ ด้วยความหักครั้งนี้สิจะเว้ากับผู้ใด น้องนี่ปากบ่ได้ ถือหินทับให้ดับจิต โอ้นอดวงชีวิตยามคิดคิดคิดเห็นอาย อยากโทรไล่แต่อายเจ้า หนีตามเขาย้อนลง เสือ บาดว่าหัวเป็นยาเบื่อ หลงทางผิดเมื่อคิดได้ อยากโทรเอาสู่เพียฟ้า สู่เพียฟ้า พี่เอ๋ย
อ๋อ สวดสวดนะพี่น้องเด้อ
นี้ อากราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำด้านหน้าเวทีสุขูสุคน นะคะ นี้จากพ่อแม่มาหวังตายดับหน้าพึ่งพาพี่ชาย อายแสนอายก็ทนได้ได้รักลูกพัน คำพี่อดอ่อนออซอสัญญามันหมอว่าจะตายร่วมกันตัดใจจากบ้านวันนั้นทิ้งพ่อแม่ฉันนี้ตามพี่ จะฆ่าให้ตายเชียวหรือที่ลองรับมือเมื่ออารมณ์ร้อนแรงถือว่าเมียไม่ได้แต่งจะฆ่าจะเกมก็ทำตามใจคุมสติไป อดใจทุกเมื่อย่ำเขาได้เขาซื้อ ก็เสื้อกับเพียงให้นางเงา เขาเพิ่นเคยบอกเคยสอนตอนนี้มาตกลุมจังคิดเห็นหวน สู้กับมันต่อไปให้สมหัวใจที่ง่ายกับเขา เอาเอาซะก่อน นี้แสดงว่ามัน ใจเรา ความผิดอยู่ที่ใครกันเล่าหลงรักเขา จนลืมตัว สู้ละก็ต้องทนจะคืนบ้านตนก็อายเพื่อนฝูงอายป้า อายลุง ทุกคนละเขาจะเย้ยยันโอ้คุณแม่ขอบคุณหลายๆค่ะ มา จะฆ่าให้ตายไม่หวั่นจะทนละถึงในถึงกัน ไม่ยอมหันหลังคืนบ้านตน ทนเต็มที่ต่อปีกับเมียพี่บ่ยอมหนีดอกอาย ดอกอายกระเถินไล่แล่นคำไปยุคำฝากหินดินใดสินำเป็นเมียชาย บ่ไหลนอลาย ค่ะผ่านไป ละอายได้ยินข่าวน้อง ว่าน้องเป็นแม่ห้างลูกสอง ผัวนั่นทีมผัวนั่นยา ชายเอ่ยชาย หลักขันบ่มีปัญหา อายบ่ตีว่าน้องเป็นของห้างดอกแก้ไว้ หลักขันอายรับเลี้ยงได้ หลักขันอายรับเลี้ยงได้แม่ห่างใหญ่มันเกินการ ชายเอ่ยชาย ย่านมันสายเกินการสิแต่งงานกับของห่างย่านบ่ใจ คือคำว่า อาหัวอกแม่ห่างนะคะ เออ แอบมองดูไอ้รู้ว่าน้องเป็นแม่ห่างใจของนางตอนนี้บ่อยากมีไผ แต่เมื่อนี้หัวไอ้นั้นจริงใจ บอกว่าไอ้รับน้องได้เป็นแม่ห่างใหญ่ไอ้กาสิเอา เสียงใช้เอาไม่เป็นเมียเขาไอ้กะบ่ว่าเสียสาไม่เป็นแม่ห่างทางไอ้บ่ตีไอ้นี่สิบ่หิมบ่พาไอ้นี่สิบ่หิมสิบ่ปาเห็นใจเธอนะจะรักน้องคนเดียวคำพูดไอ้จะมีหนึ่งเดียวจะไม่ของเกี่ยวหญิงใดว่างามเป็นแม่ห่างมาเฉลียวฉลาดมีความสามารถกว่าผู้หญิงทั้งปวงถ้าได้น้องมาเป็นคู่ควงมันไอ้ติดบ่วงหักแม่ห่างอย่างเฮา ไปสิเว้าก็ตามเขาเขาแล้วทำไมสิว่าไออาสาหาผู้อยากลองประขาดของหมองใดขอแต่ไอหากคอสัมพันธ์พาเป็นความเมียกันจะไปนั่งวางวางเออ หักไม่ห่างหักไม่ห่างเถิดนะหักไม่ห่างหักไม่ห่างเถิดนะนอกจากอาสาดูแลพี่ชายไม่รังเกียจจะเป็นแม่ห่างไงถ้าบ่ติดใจน้องเขาไม่ว่า สัมพันธ์เกี่ยวความมีหนึ่งเดียวเป็นแม่ห่างบ่ซาใช่เอ๋ยใช่แม่สิเป็นแม่ห่างจะยังวางอยู่เด้ออยากให้เกิดสิหักพี่คนเดียวบอกให้เกิดสิหักพี่คนเดียวน้องขอยอมกายใจหากพี่ชายหมายรวมหากพี่ชาย นอกคนนี้ อ้าวเป็นการทดสอบเสียงนะคะหัวอกแม่ห้างนะคะอ้าวแม่ครูหอมหวนขอกราบสวัสดีเมียนหมอแคนแฟนหมอลำนะคะเด้ออาวันนี้จบจากก่อนนี้ขอเรียนเชิญคณะกรรมการคุณพ่อผู้ใหญ่บ้านนะคะผู้รักษาการ คณะอบตนะคะ เอาโคโซข่อยไปทางไหนเนาะมาเด้ออายมาเด้อค่ะ
ครับในโอกาสนี้ก็ ขอกราบเรียนเชิญ คณะกรรมการนะครับไม่ว่าจะเป็นยะพอพยาบาล ยะพีอบตคณะกรรมการนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ ขอกราบเรียนเชิญขึ้นทั้งเวทีแล้วก็ได้เปิดการเปิดงานนะครับในการแสดง สำหรับการสำหรับงานพิธีขอกราบเรียนเชิญครับผมตบมือสดๆครับผม
สวัสดีครับ ครับ ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้ก็เป็นงาน ส่งหมานของคุณแม่นะครับ คุณแม่หอมหวนเทพรุ่งเรืองนะครับ ก็ก่อนอื่นก็จะให้ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นเป็นผู้เปิดงานนะครับผม ครับขอเชิญผู้ใหญ่บ้านอ่าคุณพ่อสมใจสาริโทนะครับ
ครับก็ ขอสวัสดีนะครับ อีพ่ออีแม่นะครับ บ้านเฮานะครับหลายๆหมู่บ้านนะครับที่มาร่วมงานของคุณแม่ คุณแม่ครูหอมหวนนะครับ มื้อนี้นะครับก็ได้ยินว่าเพิ่นเป็นงานโซงานหมานว่าซั่นเนาะ ก็เพิ่นก็มีนะครับมี นักร้องนะครับ หลายๆท่านนะครับที่มาให้ความมวลมวลความซื่นนะครับสำหรับ ค่ำคืนนี้นะครับ ครับเอาก่อนอื่นนะครับก่อนสิเว้าไปนะครับก็ขออนุญาตนะครับแนะนำทั้งคณะกรรมการทั้งสกอนเนาะ นะครับผู้อยู่ขวามือผมนะครับก็คือท่านอบตนะครับสอนนรินทร์วงศ์อนุนะครับอบตหมู่สิบนะครับผม ครับถัดมานะครับก็คือผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบเอ็ดนะครับนายคำไผ่มุกดาม่วงนะครับ ครับท่านต่อไปนะครับกับพ่อคำไปนะครับคุณพ่อคำไปโทตศรีนะครับเพิ่นก็เป็นชรบนะครับในหมู่บ้านหมู่สิบเฮาน้ำกันนะครับ ครับต่อมาครับกับพ่อคำบานะครับพ่อคำบาแก่นวงนะครับก็เป็นชรบนะครับในหมู่บ้านนะครับของบ้านดอนภูนะครับ ครับต่อไปนะครับกับคุณพ่อเพไทยนะครับเสื่อมแก้ว เป็นผู้ซอยนะครับแล้วก็เป็นชรบนะครับในหมู่บ้านคือกันนะครับ แล้วก็ สุดท้ายนะครับคุณแม่ดุจิล่านะครับจันทพัฒน์นะครับเป็นคณะกรรมการชรบนะครับของหมู่สิบ สำหรับตัวผมเองนะครับนายสมใจสริโทนะครับกับผู้ใหญ่บ้านนะครับหมู่หมู่สิบบ้านดอนภูเฮานะครับ ครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับกับทั้งแม่ครู่นะครับเพิ่นก็เป็นงานสู่งานหมานเนาะ ก็มีนักร้องนะครับหลายๆท่านนะครับบ่ว่าสิเป็นทั้งคุณพี่สาธิตนะครับ คุณพี่สาธิตทองจันทร์นะครับแล้วก็คุณพี่รุ่งโรจน์เพชรธงชัยแล้วก็คุณแม่ พิมพ์ใจนะครับเพชรพรัญชัยนะครับแล้วก็นักร้องในทีมงานมากมายหลายท่านนะครับสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็อีพ่อแม่เฮานะครับผู้มาร่วมงานมื้อนี้ก็สิได้เบิ่งเต็มที่นะครับ ก็ให้ม่วนให้ซื่นนะครับนำกันนะครับก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาที่คุณแม่หอมหวนคุณแม่คู่นะครับที่เพิ่นได้ จัดนะครับได้จัดดนตรีมาให้เบิ่งมื้อนี้นะครับก็รู้สึกว่าดอนภูเฮานะครับถือว่างานใหญ่อีกงานหนึ่งนะครับหลังจากงานบุญประจำปีผ่านไปแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่มีมหรสพที่สมควรนะครับสำหรับงานมื้อนี้นะครับครับก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับก็คงสิได้เวลาแล้วนะครับเพราะว่าก็สิได้ม่วนกันยาวไปจักหน่อยนะครับก็ผมในนามผู้ใหญ่บ้านนะครับในบ้านดอนภูเฮานะครับก็ขอเปิดงานนะครับในมื้อนี้ครับผมขอบคุณครับครับผม
ครับผมขอแนะนำอีกผู้หนึ่งนะครับ ดีเจบาวเสี่ยงอ่องนะครับเพิ่นมาเป็นโฆษกเป็นพิธีกรภายในมื้อนี้ครับผม
ครับสวัสดีงามๆครับสวัสดีงามๆกราบลงสู่กลางเรือกลางใจคุณพ่อคุณแม่พี่น้องที่มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับมางานแห่งนี้นะครับผู้ขาหลานเสลาคนสุดทองบ่าวเสียงหวังครับลูกได้บ้านวานในสวนของผู้เป็นพ่อเป็นแม่ผู้ใดก็ว่าผู้บ่าวหนาคมคมดังดงดงพะนะหนังตาสั้นเดียวว่าท่านบ่าวเกาหลีกับบ่ป่านว่าท่านพอดีเห็นปั๊บแล้วว่ากูอยากหักใส่บักเสียงหวังเนี่ยสูง <laughs> อยู่ใส่เลยพออยู่บ้านไหนน่ะฮะเออนี่ละนี่ละนี่ละอ้าวขอบคุณหลายๆสละครับครับโอ้ยบ่ายบางทีแม่เพียงไหนคอยว่าอยากเว่าก็ยังว่าอยากอยู่บ้านไหนล่ะแม่โอ้อยู่บ้านดอนผู้เนาะโอ้ครับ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 เออใส่เนาะผู้สมคอข่อยเนาะอีแม่ฮักข่อยหน่อย <laughs> พี่น้องที่ตามรับฟังรายการมาตลอดนะครับยามมาเช้ากะหกโมงเช้ากะแม่นอ่านข่าวนะครับสองโมงเช้าฮอดสี่โมงเช้าก็รายการปลานิลทองเกษตรดินดีเออบ่ายโมงฮอดบ่ายสามสองชั่วโมงอีกครับกับแม่นลูกทุ่งปลานิลทองนะครับพี่น้องก็ฟังมาตลอดและให้การสนับสนุนมาตลอดนะครับมื้อนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่หอมหวนเนี่ยก็เรียกว่าแม่ครูหอมหวนครับที่ให้โอกาสเออมายืนเทิงเวทีอันสูงเกียรติแห่งนี้นะครับได้มาพ่อพี่พ่อน้องเออหากว่าดีใจและสั้นอยู่ทดทดอยู่ก็ยังว่าโอ้จะมากว่าดีใจเห็นพี่เห็นน้องทางตำบลหนองนาคำสามพาวเนาะแถวนี้เนาะพี่น้องก็ได้ยินแต่เสียงครับพี่น้องปฏิว่าเอ๊ะมันงานอีหยังเนาะบ่าวเสียงหวังเลยว่าสันว่าเออแม่ครูหอมหวนครับเพิ่นโศกเพิ่นหมานเพิ่นได้เว้าก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าหากว่าโศกว่าหมานก็จะเอาหมอลำมวนม้วนศิลปินนักร้องหลายๆผู้หลายๆท่านนะครับเออมาให้พี่น้องได้ฟังเออมาให้ปู่ได้อ่าได้ฟังน้ำกันครับผู้เพิ่นโศกเพิ่นหมานเนาะเออก็ดีใจน้ำสาธุขันห่างขันมีขันลำขันรวยจังสิจะถิ่มบ่าวเสียงหวังก็แล้วกันเบิ่งแน่เด้อโอ้ยบ่อยากเว้าหลายก็ยังว่ากินแต่ปลากระป๋องว่าซั่น <laughs> <laughs> นะครับกับผมมีหยังหลายครับให้ม่วนได้ซื้นเมื่อนี้สิได้พ่อครับศิลปินนักร้องระดับปรมาจารย์ครับบอกว่าที่เป็นคุณสาธิตทองจันทร์นะครับเจ้าของหมอลำหลายๆก่อนนะครับบอกว่าที่เป็น วันมือสังหาร และอีกโอ้ยหลายนะครับลาสาวหนองคาย แล้วก็จะได้พบพ่อครับ คุณรุ่งโรจน์เพชรธงชัยอีกนะครับ เออตบมือไปฐานนะตบมือไปฐานได้ไหม เพื่อที่มามวลซืนให้กับพี่กำลังนิดเงากันสละครับหนึ่งอะไรเนาะแล้วก็มีอีกอ่าที่พี่น้องที่ที่บ่เคยได้ยินจักเที่ยวเพิ่นบ่มาจากเที่ยครับแถวเฮาเนาะ เออผู้ใดก็ขอผู้ใดก็ขอครับไผนอปฏิว่าเออเพิ่นมาฮอดแล้วอยู่หลังเวทีนี่ครับนั่นคือคุณพิมพ์ใจเพชรพลานชัยนะครับเพิ่นถือว่าสร้างความบันเทิงสร้างความมวลซื่นในกับพี่น้องในคืนนี้ครับให้พี่น้องมีความสุขในการฟังให้พี่น้องมีความสุขในมื้อนี้นะครับขอให้โชคให้มานสมบูรณ์สุขคนครับ บ่าวเสียงหัวกับพ่อพี่พ่อน้องสำนีต้องขอขอบคุณหลายๆครับเพื่อว่าบ่เป็นการเสียเวลาอยากให้พ่อพ่อกับศิลปินแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับที่เพิ่นที่มาสร้างความบันเทิงให้สลาพี่สลองสลาบาสองครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณมากๆขอบคุณหลายๆครับผม